どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
เอาละครับก็สวัสดีคุณดูทุกคนแล้วก็สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deku Anime นะฮะคลิปนี้ฮะก็จะเป็นคลิปแฟนพันธุ์แท้นะครับผมซึ่ง EP ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วครับผม EP นี้ฮะก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้อนิเมะเรื่อง One Piece นะครับผมระดับฮะผมจะเป็นระดับที่ง่ายมากๆนะครับผมโอเคฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะถ้าใครชอบคลิปแนวทายอนิเมะหรือแฟนพันธุ์แท้อนิเมะนะครับผมก็ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคฮะไปถึงกับข้อแรกเลยแล้วกันนะครับผมข้อแรกหนึ่งฮะฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเป็นคำพูดของใครครับผม5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยครับผมเป็นคำพูดของพระเอกของเรื่องนะครับผมลูฟี่นั่นเอง โอเคฮะมาข้อที่2นะครับผมหมู่บ้านที่ลูฟี่อยู่ตอนเด็กนะครับผมมีชื่อว่าอะไรนะฮะหมู่บ้านที่ลูฟี่อยู่ตอนเด็กนะครับผม มีชื่อว่าอะไรนะครับผม หมู่บ้านที่ลูฟี่เจอกับแชงค์อ่ะ มันมีชื่อว่าอะไรนะฮะ โอเคฮะ5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะชื่อหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านฟูชานะฮะแล้วก็จะมีคนเถียงว่าพี่มันไปอยู่กับโจรภูเขาไม่ใช่หรอก็คือก่อนที่ลูฟี่จะไปอยู่กับโจรภูเขานะครับลูฟี่ก็อยู่หมู่บ้านนั้นน่ะ คำถามที่3นะครับผมหมวกฟางที่ลูฟี่ใส่ฮะใครเป็นคนให้มานะครับผม หมวกฟาง ก็น่าจะรู้จักกันนะ5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะแชงคูสนั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะออกเรือนะครับผมลูฟี่ก็ได้พูดคำคำหนึ่งมาครับที่เขาพูดตลอดนะครับผมเขาทำให้แชงคูสนะ ได้มอบหมวกฟางใบสำคัญของเขาให้หรือไม่ใช่มอบดิฝากไว้กับลูฟี่นะครับผมข้อต่อไปฮะข้อที่4ฮะพรรคพวกของลูฟี่พรรคพวกคนแรกของลูฟี่ฮะคือใครนะครับผม5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะนั่นก็คือโรโนอาโซโรนั่นเองข้อที่5ครับผมเรือลำแรกของกลุ่มหมวกฟางฮะมีชื่อว่าอะไรแล้วก็ได้มาอย่างไงนะครับผมได้มาจากไหนได้มาจากใคร5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะนั่นก็คือ Going Merry นั่นเอง แล้วก็ได้มาจากคุณหนูคายะนั่นเองนะครับผมหรือ ที่เกาะจำชื่อเกาะไม่ได้ฮะ แล้วก็ได้อุซปมาเป็นพรรคพวกด้วย ข้อที่6พรรคพวกคนที่6ของกลุ่มหมวกฟางฮะมีชื่อว่าอะไร5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะนั่นคือชอปเปอร์นั่นเองนับถ้าดูนับลูฟี่นะลูฟี่คนที่1โซโลคนที่2นามิคนที่3อุซบคนที่4เซนจิคนที่5แล้วก็มาชอปเปอร์คนที่6นะฮะ ข้อที่7ฮะลูฟี่กับอุซบฮะทะเลาะกันถึงขั้น ทะเลาะกันนะถึงขั้นต้องลาออกจากกลุ่มนะครับผมเพื่อทะเลาะกันเพื่อจะ คือต่อสู้กันนะเพื่อจะแย่งชิงเรือ Going Merry นะครับผม ซึ่งการต่อสู้นั้นนะครับผมเกิดขึ้นที่เกาะอะไรนะครับผม5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยครับผมเกิดขึ้นที่เกาะ Water Seven นะครับผม เรือ Going Merry ฮะมันไม่สามารถซ่อมได้ฮะแต่ว่าอุซบก็ ไม่เชื่อฮะกูจะซ่อมไม่ได้ครับผมก็ทำให้เกิดการทะเลาะเกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้ อุซบฮะโกรธนะครับผมเพื่อว่าจะยอมทิ้งเพื่อนคนคนหนึ่งไว้ แล้วจะไปต่อในมานี้เหรอฮะอุซบก็เลยโกรธถึงขั้นลาออกจากกลุ่มแล้วก็ ท้าลูฟี่ต่อยเพื่อแย่ง Going Merry คืนนะผมแต่ก็ผลกลับมาก็ลูฟี่ก็ชนะนะครับผมอุซบไม่สามารถเอาลูฟี่ชนะลูฟี่ได้นะครับผมแต่ลูฟี่ฮะก็ มอบหรือให้เรือลำนั้นกับอุซบไปให้กับอุซบไปเลยนะครับถึงอุซบจะแพ้ครับผมคำถามข้อที่8นะครับผมแผลที่ใต้ตาของลูฟี่ฮะใครเป็นคนทำนะครับผม แผลที่ใต้ตาครับผมมีรอยเย็บนะครับผมจำไม่ได้ก็ข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับผมซึ่งแผลนั้นครับผมใครเป็นคนทำนะครับผม5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะคนที่ทำมันก็คือลูฟี่เองนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ที่ลูฟี่ฮะขอตอนเด็กนะครับผมลูฟี่ตอนเด็กฮะได้ขอไปกับแชงคูดนะครับผมขอขึ้นเรือกับแชงคูดนะครับผมก็ขู่แชงคูดว่าถ้ามึงไม่พากูไปด้วยกูจะเอามีดแทงตัวเองนะครับผมแชงคูดก็ คิดว่าลูฟี่ไม่กล้าก็เลยแบบว่ายังไงกูก็ไม่รับยังไงกูไม่พามึงไปด้วยนะครับผมลูฟี่กูก็เลย แทงที่ตาตัวเอง <laughs> ก็ทำให้ได้รอยแผลรอยเย็บมาเป็นเอกลักษณ์นะครับผม ข้อที่9ฮะผลปีศาจที่ลูฟี่กินฮะเป็นสายอะไรนะครับผมซึ่งในโลกวันพีซฮะก็จะมีผลปีศาจอยู่3สายนะครับผมนั่นคือ ไม่อยู่3สายนะครับผมซึ่ง ผลที่ลูฟี่กินนั่นคือผลโกโมโกโมนะครับผมเป็นผลสายอะไรนะครับผม5วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะก็คือ ผลปีศาจที่ลูฟี่กินหรือผลโกโมโกโมนะครับผมเป็นสายพาราเมเซียนะครับผมซึ่งคนที่กินสายนี้เข้าไปครับผมจะทำให้นะครับผมร่างกายผิดมนุษย์ปนาครับผม ก็คือยืดได้หดได้แยกได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งนะครับผมซึ่งอีกแล้ว ผลปีศาจในเรื่องวันพีซนะครับผมจะแบ่งเป็น3สายนั่นก็คือสายพาราเมเซียสายโลเกียแล้วก็สายโซออนนะครับผมซึ่ง3สายนี้ก็มี เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งสายพาราเมเซียผมก็อธิบายไปแล้วนะครับผมส่วนสายโซออนนะครับผมจะเป็นสายสัตว์นะครับผมก็คือเป็นสายที่ผสมกับสัตว์อะไรมาเนี่ยเป็นรูปแบบสัตว์หรือโมเดลสัตว์นั่นเองนะครับผม ส่วนสายโลเกียฮะก็จะเป็นแบบพลังธรรมชาติเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีพลังแบบตามแบบธรรมชาติหรือแบบ เป็นสิ่งไม่ใช่เขาจะเรียกว่าอะไรวะ เป็นเอาง่ายคือเป็นแบบ ธรรมชาติหรือแบบพวกแสงพวกลมพวกควันพวกอะไรพวกนี้นั่นแหละก็คือสายโลเกียซึ่งสายโลเกียมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ มนุษย์ธรรมดาตีไม่เข้านะผมต้องมีฮาคิหรือต้องมีหินไคโลฮะถึงจะสามารถโจมตีสายโลเกียเข้านะครับผมแล้วก็สายโซออนเหมือนกันนะครับผมสายโซออนจะมีความสามารถพิเศษนั่นคือการถึกแล้วก็ฟื้นฟูตัวเร็วนะครับฟื้นฟู ตัวเองเร็วนะครับผม ซึ่ง3สายนี้นะครับผม จะมีผลสายโลเกียนะฮะที่หายากมากนะครับผมแต่ที่หายากกว่านั้นก็คือสายโซออนโมเดลในสัตว์ในตำนานนะครับผมจะเป็นสายที่จะเป็นผลที่หายากมากๆนะครับผมสัตว์ในตำนานคืออะไรก็พวกแบบมังกรฟีนิกซ์ไดโนเสาร์อะไรแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมจะเป็น ผลเป็นสายที่หายากมากกว่าสายโลเกียโอเค ข้อสุดท้ายนะครับผม บอกเหตุผลที่พวกกลุ่มหมวกฟางนะครับผมได้ออกทะเลมาเพื่อทำอะไรหรือออกทะเลเพื่อทำความฝันของแต่ละคนซึ่งความฝันของแต่ละคนนั้น คืออะไรนะครับผมของกลุ่มหมวกฟาง จงบอกความฝันหรือความ ช่วงที่เขาออกทะเลมาเขาออกมาเพื่ออะไรนะครับผมของกลุ่มหมวกฟางนะฮะ5 วินาทีฮะ5 4 3 2 1เฉลยฮะเอาที่ลูฟี่เลยนะครับผมลูฟี่ฮะออกทะเลมาเพื่อ อิสระหรือ สนุกนั่นแหละแต่เป้าหมายของเขาก็คือความฝันของเขานั่นคือเป็นราชาโจรสลัดนั่นเอง ส่วนโซโลฮะผมออกทะเลมาเพื่อ เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมออกทะเลมานามิฮะก็คือออกทะเลมาเพื่อจะเขียนแผนที่โลกนะครับผมให้จะเขียนแผนที่โลกด้วยตัวเองคืออยากเขียนแผนที่โลกอะไรแบบนี้นะครับผมส่วนโอซบฮะก็เป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเลนะครับผมคือเป็นชายที่กล้าหาญเป็นชายที่ชายสมชายอ่ะซึ่งผมคิดว่าอุซบมันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะถ้าเมื่อไหร่ที่พ่อพวกของเขาเกิดอันตรายมาฮะเขาก็ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องหรือ สู้สุดกำลังเพื่อเพื่อนของเขา ซันจิฮะ ออกทะเลมาหรือความฝันของเขาคือเป็นหาอิสบูนะครับผมอิสบูคือทะเลที่ทุกทะเลรวมกันนะฮะก็จะมีวัตถุดิบมากมายนะครับผมเป็นความฝันของกุ๊ก ของในโลกวันพีซเลยก็ว่าได้นะครับผม ชอปเปอร์ฮะก็คืออยากออกมาแล้วก็ออกมาจากออกทะเลเพื่อจะสามารถหรือหาความรู้ให้ตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะสามารถรักษาได้ทุกโรค บนโลกใบนี้นั่นแหละ โรบินครับผมก็ ความฝันของเขาเลยก็คือเขาอยากรู้ประวัติ ของโลกนะครับผมหรือเอาง่ายคือประวัติของร้อยปีแห่งความว่างเปล่านะครับผมอ่านโพลิกิตทุกอันอะไรมานี้นะครับผม ส่วนแฟรงกี้ฮะก็ความฝันของเขาก็คือสามารถ ความฝันของเขาก็คือเรือที่เขาสร้างนะผม ต้องผ่านทุกทะเลไปได้นะครับผมอะไรประมาณนี้คือเรือที่เขาสร้างเนี่ยต้องผ่านทุกทะเลให้ได้ ส่วนบรูคครับผมก็ ไปหาลาบูนอีกครั้งนะครับผมลาบูนคือวานที่พวกลูฟี่ไปซัดมาที่เกาะ ที่จำไม่ได้ว่ะ วานยักษ์นะครับผมบรูคเขาอยากเจอนะครับเพราะว่ามันเป็นเพื่อนเก่าบรูคนั่นเอง ส่วนจินเบย์ครับผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูจริงๆช่วงที่จินเบย์เข้านะครับผม ซึ่งยังไม่รู้ว่าจินเบย์มันออกทะเลมาเพื่ออะไรนะครับผมหรือเข้ากับหมวกฟางมาเพื่ออะไรนะอันนี้คือยังไม่รู้ยังแน่ชัดนะครับผม โอเค ต้องตอบให้ครบทั้ง9คนแล้วกัน ว่าคนที่10จินเบย์ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมถ้าใครตอบได้ใกล้เคียงที่ผมมาพูดมาทั้งหมดนะครับผมเอาคะแนนข้อนี้ไปเลยนะครับผมให้คิดซะว่าถ้าทำข้อนี้ได้คือแฟนมันพีแบบโห เหี้ยเลยล่ะโอเคฮะได้กี่คะแนนก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ผิดข้อไหน ก็ ทบทวนนะ <laughs> แล้วก็ไปดูวันพีซมานะฮะ ผมก็จะทำคลิปแฟนพันธุ์แท้วันพีซมาอีกซึ่ง EP หน้าฮะก็ จะทวีความรุนแรง <laughs> ความยากขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบฮะก็อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ see you bye bye.
どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。